สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ ที่เก่าเวลาเดิม ดอกไม้เดิมๆ เป็นสัญลักษณ์ของวันใหม่ แต่เวลาเดิมที่เดิมค่ะ ยายเพ็ญก็เลยถ่ายดอกไม้สวยๆ ให้เพื่อนๆได้ชม เป็นการถ่วงเวลาค่ะ ยายเพ็ญนั่งจองโต๊ะอยู่และคุณแฟนไปเอาอาหารค่ะ รอแก เมื่อแกมาเดี๋ยวยายเพ็ญก็ไปตักอาหาร แล้วเราก็จะได้ไปเที่ยวต่อ จะไปที่ไหนนั้น เดี๋ยวเพื่อนๆตามไปเที่ยวด้วยกันเลยค่ะ ชมด้วยกันเลยค่ะ เห็นคุณแฟนมาแล้วค่ะเพื่อนๆ มาแล้วค่ะ เครื่องดื่มค่ะ นี่คืออาหารยามเช้าของยายเพ็ญค่ะ บำรุงนิดหน่อยค่ะ ส่วนมากก็จะกินอาหารประเภทเดิมๆ พวกไข่ พวกนมผลไม้ โยเกิร์ตค่ะ ตามที่เห็นเป็นประโยชน์ต่อท้องมากเลยค่ะ และอันนี้ก็เป็นอาหารคุณแฟนค่ะ มีขนมปัง มีไข่ เพราะว่ายายเพ็ญไม่ทานขนมปังตอนเช้าค่ะ แต่ชอบเครื่องดื่ม อย่างเช่น น้ำมะเขือเทศปั่น นมต่างๆ แล้วก็น้ำส้ม ยายเพ็ญจะชอบมากค่ะ ส่วนแกก็มีแค่น้ำแค่นมน้ำส้มเท่านั้นเองค่ะ คุณแฟนเอาอาหารเยอรมันมา ยายเพ็ญก็เลยขอชิมนิดนึงค่ะ
Jeg vet ikke, det smaker sånn fleskepølse. Har du smakt det hjemme?
เมื่อชิมแล้วก็ออกความคิดเห็นในรสชาติค่ะ ว่ารสชาติเป็นยังไง คล้ายอาหารที่นอร์เวย์ไหม แกก็อยากจะให้ชิมค่ะ เพราะว่าแกชอบมากค่ะ ไส้กรอกเล็กๆนี้ยายเพ็ญกินวันละอันทุกวันเลยค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ ไม่มีที่นอร์เวย์ค่ะ มีแต่ว่าคนละแบบคนละรสชาติค่ะ
Leverpostei.
เติมพลังค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญมักจะกินแต่กับค่ะ ข้าวก็ไม่กิน ขนมปังก็ไม่กินค่ะ ถ้ากินก็แค่ชิมค่ะ ยายเพ็ญจะเน้นไปทางไข่และเบเกนมากกว่าค่ะ พวกนมแล้วก็ผลไม้ชอบมากค่ะ เติมกำลังจะได้ไปที่ใหม่ค่ะเพื่อนๆ
Smaker det?
มา
Hvordan smaker det?
กด ช่วงนี้เป็นช่วงกินโชว์ก่อนออกไปเที่ยวค่ะเพื่อนๆ คุณแฟนไม่รู้ว่ายายเพ็ญเอาโทรศัพท์ไปตั้งเอาไว้ข้างๆ กระถางดอกไม้ หรือว่าแจกันดอกไม้นะคะ ก็เลยชี้ให้แกดู ว่ายายเพ็ญอะ กำลังถ่ายกินโชว์อยู่ค่ะ ยายเพ็ญก็เลยหันกล้องไปทางแก ไม่ได้ยกกล้องขึ้นค่ะ เพราะว่ากลัวคนจะเห็นค่ะ เพียงแต่ว่าหันไปทางแกและแกก็เงียบค่ะ แกเห็นอยู่ แต่แกก็เฉยค่ะ เสร็จแล้วยายเพ็ญก็ กินต่อค่ะเพื่อนๆ กินให้อิ่มๆ จะได้อยู่นานๆ ถึงเย็นเลยค่ะ
Vi hadde en veldig god kjent bekjent i Tyskland.
อืม
Han het Adolf, han òg, som har samme fornavn som Hitler hadde, men.
แก้ตัวใหม่ค่ะเพื่อนๆ อากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้อากาศดี เมื่อวานก็อากาศดีค่ะ เรากำลังจะขึ้นที่นู่น วันนี้ค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เขาปิดค่ะ ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ ถ่ายใกล้ๆเสาใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ ข้างในมันจะเป็นลิฟต์ค่ะ ข้างบนเป็นคาเฟ่ กำลังรอคิวซื้อตั๋วค่ะ ตั๋วก็ต้องซื้อที่ ตู้ด้วยตัวเองไม่มีใครขายตั๋วค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอัตโนมัติหมดค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวคนก็จะว่างงานกันไปเรื่อยๆแล้วมั้งคะ พอเข้ามาก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นด้านใน ซื้อตั๋วเสร็จแล้วก็ยังไปรอคิวอีกรอบหนึ่งค่ะ เพื่อปั๊มตั๋วค่ะ ด้านในชั้นหนึ่งค่ะ เราขึ้นไป คิดว่าจะไปรอลิฟต์ที่จะขึ้นข้างบนนะคะเพื่อนๆ ก็มีคนรออยู่แล้ว ขึ้นบันไดขึ้นมา มีคนรอเต็มเลยค่ะ พอขึ้นมาก็คิวยาวรอนานเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญก็เลยถ่ายต้นคริสต์มาสถ่วงเวลา เพราะว่าที่นี่เขาเข้มงวด เขากลัวว่าจะเอาระเบิดหรือวัตถุบางสิ่งบางอย่างขึ้นไปด้วยค่ะ นี่ก็ถึงข้างบนแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่เราจะซื้อตั๋วขึ้นไปข้างบนอีกค่ะ เพราะว่ามันเป็นร้านรีสอร์ทร้านอาหารอยู่บนสุดเลยค่ะเพื่อนๆ ขึ้นมาชมด้วยกันเลยค่ะ ภาพดีกว่านี้ค่ะ อันนี้ไม่มีที่นั่ง มีแต่ที่ยืนชมเท่านั้นค่ะ